สวัสดีจ้า รัตนาคนสกลจ้ามื้อนี้มึงอาหารรัตนาคือเก่าจ้าตำบักแตง มีผัก มีผักขานำมีบักพริกหวานหน่วยใหญ่หน่วยน้อย มีอบไก่ข้าวโพดจ้า วันนี้กินจักสิกินอีหยังแต่ละมื้อละจ้า แล้วก็น่าก็กินนี่ละจ้าอาหารรัตนา อบไก่ใส่ข้าวโพดตำบักแตงขนมจีนจ้า สวัสดีจ้า รัตนาคนสกลจ้ามื้อนี้ก็มากินจ้าเอาอีหละตากินแล้วเหรออีหละสิเอาไง
Kyckling.
นี่ไงชิคลิ้งลูก
Aha.
อ่ะเอานี่แม่ตักให้เหรอแม่ตักเองแม่ตักให้ ชิคลิ้งเอามาละตักเอาลูกสาวลูกชายจ้า <laughs> กินข้าวโพดก็มีกินลูกกินลูกกินคำจ้าคำมาเด้อมาเด้อจ้ามาเด้อแล้วก็นั่งกินคือกันล่ะอาหารประจำวันของเรานะคือตำบักหุ่งแน่ตำบักแตงแน่ตำขนมจีนซั่วขนมจีนนะจังซั่นล่ะจ้ะขาดบ่ได้จ้ะ
Salad.
ผักขา
Salad. Oh,
ผักขา
Eller inte den.
ผักขากับแม่คนไทยเขาเอิ่นชะอมบ้านเขาก็เอิ่นผักขา
Du ser varm.
สลัดชะอมผักขาพริกหวานพริกหวานจ้ะไม่หยิบให้ชะอมชะอมผักขาผักขาแซ่บๆแกงใส่หน่อไม้เนาะโอ้ยสดน้ำโกโก้คือสิแซ่บ <laughs> กินนี่เหรอ ไก่จ้ะไก่ มาเด้อจ้ามาเด้อ ไก่อบไก่ ใส่น้ำผึ้ง ไก่ใส่น้ำผึ้ง อยู่นี่ก็มี <laughs> มาเลยยายตา มากินไก่กับเอียดิดได้ยายตา ตาเอียดิดได้ยายตา ขอบคุณมากนะคะที่ดูจนจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนาโคสกุลนี้ด้วยจ้า บ๊ายบายค่ะ